ต้อนรับแบบอบอุ่น ชมพู่อารยา ฝากคำพูดนี้ถึงแพทริเซีย หลังขึ้นแท่นสะใภ้หมื่นล้าน เตรียมเป็นว่าที่เจ้าสาวคนล่าสุดของวงการบันเทิงแล้วค่ะ สำหรับนางเอกลูกครึ่งแพทริเซีย เพราะได้ฤกษ์แต่งไฮโซโน้ตวันที่ ยี่สิบสอง ธันวานี้ บอกเลยว่าตอนนี้ว่าที่เจ้าสาวสวยฉ่ำแถมดูดีมีออร่าแบบสุดๆ ล่าสุดเมื่อวานที่ผ่านมา ชมพู่อารยาในฐานะสะใภ้ใหญ่แห่งบ้าน รังสีสิงห์พิพัฒน์ ได้เผยว่าจริงๆไม่รู้จะฝากบอกอะไร เพราะเขาน่ารักอยู่แล้ว และทุกคนก็รักน้องอยู่แล้ว ในความเป็นคนที่น่ารัก ถ้าจะให้ฝากอะไร ก็ยิ่งมีน้องเร็วยิ่งดี ยิ่งตอนนี้อายุยังน้อย ยิ่งต้องรีบมี เรายังมีแรงที่จะเลี้ยงเขา และก็จะได้พากันไปเที่ยวเร็วๆ กับพี่สาย พี่พา และพี่เกียว ล่าสุดด้านนักข่าวถามว่า ก่อนหน้านี้คุณโน้ตได้ให้สัมภาษณ์ว่า เขาพร้อมแซงหน้าพี่ชมกับพี่น็อต แล้วมาฟังคำตอบของสาวชมพู่อารยาตอบว่า เขาอยากมีกี่คน ตายแล้วสงสัยแพ็คแฝดสี่อยากได้สี่คน ก็เอาเลยต้องรีบมีแล้ว แพทก็อายุยังน้อย เริ่มต้นเร็วยิ่งได้เปรียบ จากใจคนมีลูกช้า ลูกเป็นของขวัญที่ดีที่สุด เขามาทำให้เราโตขึ้นด้วย อย่าลืมกดติดตามเพื่อรับฟังข่าวสารครั้งต่อไปด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ